บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงปิดภาคฤดูร้อนของสถานศึกษาต่างๆทั่วทั้งประเทศเริ่มส่งผลให้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งคึกคักเป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่หุบเขาไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีซึ่งพบว่ามีผู้ปกครองพาบุตรหลานเดินทางมาชมประวัติศาสตร์และรูปปั้นไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ที่สวนนงนุชจัดสร้างไว้แสดงกันเป็นจำนวนมากเฉลี่ยวันละนับหมื่นคนสร้างสีสันและบรรยากาศด้านการท่องเที่ยวให้กับเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างมากพร้อมกันนี้นายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยายังออกมาร่วมให้การต้อนรับการเดินทางมาของน้องคอปเตอร์หรือเด็กชายจิรพัฒน์สมิทเหมาะอายุเจ็ดปีเด็กอัจฉริยะซึ่งมีความชื่นชอบในเรื่องของไดโนเสาร์และสามารถจดจำชนิดและสายพันธุ์ได้นับหนึ่งร้อยชนิดโดยมีการพาเยี่ยมชมไดโนเสาร์ภายในโครงการซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากนายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาเปิดเผยว่ามีความตั้งใจที่จะปั้นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆไปเรื่อยๆจนครบทุกสายพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่ค้นพบในโลกใบนี้ประมาณ สี่ร้อย สายพันธุ์เพื่อให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปซึ่งปัจจุบันนี้ทางสวนนงนุชได้มีไดโนเสาร์แล้วทั้งหมดกว่า เจ็ดสิบเจ็ด สายพันธุ์จำนวนกว่า สี่ร้อย ตัวเพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมสมชายโคล่ำแขกรายงาน พนักงานสอบสวนสน.โชคชัยคุมตัวนายสุรเดชกรงูเหลือมโชติอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือโจอี้บาซูนักร้องชื่อดังไปส่งศาลแขวงพระนครเหนือเพื่อให้ศาลมีคำสั่งส่งตัวไปบำบัดในฐานะผู้ป่วยติดยาเสพติดที่เรือนจำกลางคลองเปรมแดน สิบสาม สืบเนื่องจากกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาผู้กำกับการสน.โชคชัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้ร่วมกันจับกุมตัวนายสุรเดชพร้อมด้วยอุปกรณ์เสพยาเสพติดชนิดไอซ์ถุงพลาสติกใสใช้บรรจุยาเสพติดและไฟแช็กหนึ่งอันภายในห้องพักแห่งหนึ่งซอยนาคนิวาส สามสิบเจ็ด แขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครขณะที่ระหว่างควบคุมตัวนายโจอี้บาซูให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่าเสพครั้งแรกและการเสพยาก็เนื่องจากมีหน้าที่เป็นสายให้กับตำรวจทางนี้ศาลพิจารณาคำร้องและสอบถามโจอี้บาซูแล้วไม่คัดค้านจึงมีคำสั่งให้ส่งตัวเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยได้นำตัวโจอี้ไปส่งที่เรือนจำกลางคลองเปรมแดน สิบสาม ซึ่งเป็นสถานบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดโดยจะใช้เวลาบำบัดเป็นเวลา สี่สิบห้า วันเบญจมาศอักษรนิตรายงาน ที่ฟาร์มแพะการิมหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสะเต็งนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นฟาร์มแพะของนายอับดุลการิม อุเซนรานง อายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเคยทำงานที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา ลาออกมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวกว่า หนึ่ง ปีแล้ว ซึ่งเดิมเลี้ยงแพะและกวางเป็นหลัก แต่ปัจจุบันเริ่มขยายจากแพะไปเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด นกยูง เพิ่มวงจร เพื่อเพื่อเพิ่มรายได้ แต่หลังจากราคายางตกต่ำก็ทำให้ยอดจำหน่ายแพะตกฮวบหลายเท่า ส่งผลกระทบแก่ครอบครัวอย่างหนัก นายอับดุลการิมเปิดเผยว่าทำฟาร์มมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ตอนนี้ภายในฟาร์มมีแบบครบวงจร คือเลี้ยงแพะแกะกวางไก่ปลาสวนส่วนผสม อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่ผ่านมาเคยทำงานโรงพยาบาลศูนย์ยะลา แล้วลาออกเพื่อความสบายใจ ปัจจุบันมีลูกค้ามาสั่งซื้อแพะต้องการความสะดวกรวดเร็วง่ายขึ้น มีเงินแต่ไม่มีเวลา จึงออกมาทำอย่างจริงจัง ชำแหละให้เรียบร้อย รับทำข้าวหมก แกงแพะ ตามความต้องการของลูกค้า ในส่วนของที่เหลือก็จะนำมาชำแหละเช่นกระดูก ไส้ หนัง มูลสัตว์ ก็จะทำไปไปใส่ในบ่อปลาดุก หลังจากนั้น สอง อาทิตย์ก็นำกระดูกมาเผาเป็นปุ๋ย ส่วนขี้แพะก็จะนำไปบรรจุกระสอบขายในราคา สี่สิบ บาทต่อหนึ่งกระสอบ ปัจจุบันมีมูลไม่เพียงพอ เพราะขายดีมีคนมาติดต่อซื้อเป็นจำนวนมาก โมกตาฮะไร รายงาน ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีสุนัขพันธุ์ไทยตัวหนึ่ง นอนตายลักษณะน้ำลายฟูมปาก คาดว่าจะถูกวางยาเบื่อ จึงเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังไทรทอง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนางคำปัน ด้วงคำจันทร์ อายุ ห้าสิบหก ปี พร้อมด้วยเพื่อนบ้าน กำลังนั่งดูร่างสุนัขแสนรักพันธุ์ไทยเพศเมีย อายุประมาณ สี่ ปี ลำตัวสีดำสลับขาวน้ำตาล ซึ่งชื่อว่าเจ้าดื้อคาดว่าถูกลอบวางยาเบื่อเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เนื่องจากก่อนเจ้าดื้อจะตายนั้นมีอาการหายใจติดขัด และมีน้ำลายฟูมปาก พอเดินสำรวจรอบบริเวณบ้าน ก็พบกับเศษกระดูกไก่ผสมกับข้าว โดยมีสารบางอย่างมีลักษณะเป็นสีเขียว มีกลิ่นคล้ายกับยาฆ่าแมลง ปนเปื้อนอยู่เต็มไปหมด ถูกวางทิ้งไว้ตรงหน้าบ้าน ซึ่งอยู่ติดกับถนนสายวังโป่งซับเปิบ โดยคนใจบาปแอบนำมาโยนทิ้งไว้ช่วงกลางดึกนางคำปานกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาครอบครัวตนไม่เคยขัดแย้ง หรือทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาบ้านหลังเก่าของพ่อ ซึ่งปลูกอยู่ติดกันบริเวณหลังบ้าน ซึ่งไม่มีคนอยู่อาศัย มีร่องรอยคนร้ายแอบงัดแงะประตูเข้าไปขโมยทรัพย์สินที่มีค่า แต่ไม่ได้อะไรไป คงเป็นสาเหตุที่ช่วงนี้คนร้ายออกตระเวนวางยาเบื่อสุนัข เพื่อเตรียมก่อเหตุขโมยของ โดยก่อนหน้านี้เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งอยู่ห่างออกไปราวประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็ถูกคนร้ายลอบวางยาเบื่อสุนัขจนล้มตายไปถึง สี่ ตัว รวมกับเจ้าดื้อก็พบว่าถูกวางยาเบื่อตายไปแล้วถึง ห้า ตัวด้วยกัน เดชามลามาศข่าวภาพ มนสิชาคล้ายแก้ว รายงาน นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวมะม่วงอาหารและของดีอำเภอบางคล้าครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดผลผลิตทางการเกษตรซึ่งอำเภอบางคล้าได้จัดงานขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นรวมทั้งเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของดีอาหารอร่อยอำเภอบางคล้าให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปภายในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรคุณภาพระดับส่งออกมีรสชาติดีหลากหลายชนิดสินค้าพื้นเมืองการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นการประกวดร้องเพลงการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและสินค้าของดีอำเภอบางคล้านอกจากนี้อำเภอบางคล้ายังมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกหลายแห่งให้ผู้ที่มาเที่ยวงานได้สัมผัสศักรินทร์ กิยาหัตถ์รายงาน ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี นายสุริยะอมรโรจน์วรวุฒิผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยนางสุภวรรณอมรโรจน์วรวุฒินายกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทย และเปิดถนนสายวัฒนธรรม ตลาดเจ้าพระยา โดยมีนายทิวาวัชรการ นายสัญชัย ขจรเวหาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายสมชาย ชำนิ ปลัดจังหวัดปราจีนบุรี และนางเสาวภา วัชรการ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมดังกล่าวด้วยจังหวัดปราจีนบุรีได้กำหนดการจัดงานมหกรรมวันอนุรักษ์มรดกไทย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพิธีเปิดถนนสายวัฒนธรรม ตลาดเจ้าพระยา ระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้ ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองปราจีนบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมทั้งสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาอันดีงาม และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญ คือถนนสายวัฒนธรรม ตลาดย้อนยุค โดยจังหวัดปราจีนบุรีมีนโยบายในการส่งเสริมการท่องเที่ยว จึงได้กำหนดเปิดถนนสายวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการ ในวันศุกร์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันศุกร์ โดยจำลองบรรยากาศตลาดย้อนยุค ให้มีกลิ่นอายของความเป็นไทยในอดีต มีการจำหน่ายอาหารคาวหวาน ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรีให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น มานพเสนานุชรายงาน นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยนางเนตรชนกคำดีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายบรรจงกาญกาไสนายอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานายปิยวัฒน์ปิยะวงศ์ไพศาลผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจำนวนสี่หลังคาเรือนหลังที่หนึ่งคือบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่ที่เก้าตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราโดยมีนายวิภพเอี่ยมคำเอี่ยม เป็นเจ้าของบ้านมีความเสียหายทั้งหลังส่วนหลังที่สองคือบ้านเลขที่ สี่สิบทับแปด หมู่ที่เก้าโดยมีนางศิริลักษณ์คำเอี่ยมเป็นเจ้าของบ้านความเสียหายบางส่วนหลังที่สามบ้านเลขที่ สี่สิบทับสิบเอ็ด หมู่ที่เก้าเจ้าของบ้านชื่อนายทองพูนผ่านจังหารเสียหายทั้งหลังหลังที่สี่บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับสิบสอง โดยมีนางอัมพรแสงทองเป็นเจ้าของบ้านเสียหายบางส่วนกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานายบรรจงกานะกาไส นายอำเภอเมืองฉะเชิงเทราได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสั่งการให้ปลัดอำเภอพร้อมด้วยกำนันตำบลคลองหลวงแพ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าพร้อมด้วยรถดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่งเทศบาลนครเนื่องเขตและองค์การบริหารส่วนตำบลศาลาแดงพร้อมแบ็คโฮเข้าทำการระงับเหตุไฟไหม้ขณะที่ได้ควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดในเบื้องต้นได้มีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดสำหรับการลงพื้นที่ช่วยเหลือในครั้งนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวละ ห้าพัน บาท และ สองพัน บาทตามลำดับและมอบถุงยางชีพพัดลมน้ำดื่มและสิ่งของอื่นๆเช่นเสื้อผ้ากล่องใส่ของเป็นต้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น
ก็ยังมาช่วยกันเยียวยาเอาน้ำเอาท่ามาเลี้ยง แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูที่อยู่อาศัยชั่วคราวให้เขาจะกางเต็นท์ไว้กางเต็นท์ชั่วคราวให้เขาอยู่ก่อนเราก็อยู่ในช่วงที่จะต้องเริ่มเยียวยาคือบรรเทาทุกข์ให้เขาตรงไหนส่วนไหนที่จะทำได้ครับเราก็จะได้เร่งมือช่วยกันทำต่อไปนะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยที่วันนี้มาช่วยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ว่ะ
สาเหตุที่เกิดมาจากอะไร
บางคน ตอนนี้ยัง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 ไม่ได้สอบเลยครับยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่งดับเมื่อตอนสักตีสามกว่านี่เอง เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เขาจะต้องเดี๋ยวดำเนินการตรวจสอบต่อไปในรายละเอียดนะครับนั้นตอนนี้ก็คือเป็นการ ช่วยเบื้องต้นช่วยเบื้องต้นแล้วก็ช่วยกันดูแลตรงพื้นที่ไปก่อนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวให้ทางเจ้าพนักงานสอบสวนที่เขาดำเนินการตั้งแต่เมื่อคืนเขาสอบสอบสวนกันต่อไปนะ
สำเร็จลำเลิศรายงาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุรพรพร้อมมูลผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับอาสาสมัครแวมะอัศรีตระกูลสรณคมอายุ ยี่สิบแปด ปีรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์สอง กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า และอาสาสมัครทหารพรานทวัฒนาโสภาอายุ ยี่สิบแปด ปีพลปืนเล็กร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์สอง กรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ได้รับบาดเจ็บจากการถูกคนร้ายซุ่มยิงขณะที่พักผ่อนในอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านตะเลียมหมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะสะท้อน จังหวัดนราธิวาส หลังได้ร่วมกับกำลังพลเดินลาดตระเวนจรยุทธ์ในการรักษาความปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนในยามค่ำคืน เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาณโรงพยาบาลตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจยังความปลื้มปิติแก่อาสาสมัครแหวมะอัศรีตระกูลสรณคมและอาสาสมัครทหารพรานทวัฒนาโสภาและครอบครัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แวดาโอฮาไรรายงาน กลุ่มรวมน้ำใจเพื่อนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดเดินทางมาที่โรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคี ตำบลนาสัก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เพื่อร่วมกิจกรรมการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน สามสิบ ทุน มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลงานดีเด่น และช่วยเหลือโรงเรียน มอบเกียรติบัตรโครงการ ดี เอ อาร์ อี พร้อมพิธีมอบเงินสมทบทุนสร้างหลังคาโดม โดยกลุ่มรวมน้ำใจเพื่อนจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งมอบให้กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขตสอง รับส่งต่อให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคี เพื่อจัดสร้างหลังคาโดมในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท นายสำเริง นินพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคีเปิดเผยว่าคุณสมชายชูอินที่ทำงานอยู่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณสมพรบุญคงมานายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชในจังหวัดชุมพรได้มาพบปะพูดคุยกันถึงปัญหาของโรงเรียนที่โรงเรียนกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ซึ่งอาคารโดมมิตรภาพจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาโดยใช้งบประมาณการก่อสร้าง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเพื่อที่จะเป็นอาคารที่ใช้ให้ความร่มเย็นคลายร้อนแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคีได้ทำการเรียนการสอนและเล่นกีฬาของนักเรียนต่อไปธนากรโกศลเมธีรายงาน ที่ตลาดเทศบาลเมืองนครนายก นายฉัตรชัย ศักดิ์ศิลปชัย รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ พร้อมนายนิพนธ์วรรณภักดี พาณิชย์จังหวัด นางอรพิน จุลานุกะ ผอ.กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจทางการค้า นายเกรียงไกรเชื้อสิงโต หัวหน้าช่างตวงวัดเขต สี่ทับสาม ปราจีนบุรี พร้อมคณะทำงาน และอาสาธงฟ้า หนึ่งห้า หกเก้า ทั่วประเทศ หนึ่งร้อย คน ร่วมตรวจสอบป้ายราคาสินค้าและตราชั่งขิงแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองว่าใช้กันอย่างถูกต้องหรือไม่เพียงใด จากนั้นได้แจกผ้ากันเปื้อนและแผ่นป้ายเขียนราคาให้ถูกต้องกับผู้ประกอบการในตลาดสดอีกด้วย วัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกเครือข่ายอาสาธงฟ้า หนึ่งห้าหกเก้า ได้รับทราบบทบาทภารกิจหน้าที่ของกรม รวมทั้งสามารถให้ข้อมูลได้ตรงประเด็น และเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล เห็นความสำคัญในการนำข้อมูลที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานอีกด้วย สมบัติเนินใหม่ รายงาน